ในเส้นทางของปีแห่งความเชื่อเรากำลังเดินไปด้วยกัน โดยมี พระสมณลิขิตของพระสันตะปาปาปอร์ตาฟีเด ชี้นำเรา วันนี้ช่วงนี้พระสันตะปาปาอยากจะบอกเราว่า ความเชื่อ มีจุดยืนอยู่ในพระวรสาร ฉะนั้นคนไหนที่ต้องการจะมีความเชื่อที่ชัดเจน ในพระเจ้าในแผนการของพระเจ้าในความรักของพระเจ้ามีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือเข้าไปพบกับพระองค์ในพระคัมภีร์และในพระวรสารเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาที่ พระสันตะปาปาเชื้อเชิญเราให้กลับเข้าไปสู่พระวาจาของพระเจ้า เพราะว่าที่นั่นเป็นแหล่งที่มาของความเชื่อ ในแง่ของหลักการ ในแง่ของวิธีการปฏิบัติในแง่ของการประยุกต์ความเชื่อ ให้เป็นรูปธรรม ฉะนั้น พระสันตะปาปา จึงตรัสใน พระสมณลิขิตว่า ในเมื่อเราเข้าไปถึงความเชื่อนี้แล้วและหลังจากที่เราได้สัมผัสกับความเชื่อ กระชับความเชื่อสร้างความตระหนักในความเชื่อของเราผ่านทางพระวาจาของพระเยซูเจ้าพระวาจาของพระเจ้าในพระคัมภีร์แล้ว เราก็ สามารถที่จะประกาศ และพระสันตะปาปา ท่านบอกว่าการประกาศนั้นต้องประกาศ อยู่ตลอดเวลา ประกาศความเชื่อของเรา ประเด็นแรก แล้วก็ สถานที่แรก พื้นที่แรกที่เราจะต้องประกาศนั้นก็คือประกาศ ความเชื่อของเรา ในสังคม และพระสันตะปาปาไม่ลังเลใจที่จะตรัสว่า ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง และมีกระแสนิยมมากมายซึ่งทำให้ มีอะไรที่ ต้องคล้อยตามมีอะไรที่ทำให้เกิดมีความสับสนและความไม่ชัดเจนนั้น พระสันตะปาปาบอกนี่คือการท้าทายการประกาศความเชื่อของเรา ฉะนั้นปีนี้จึงไม่ใช่เป็นปีหนึ่งซึ่งเรา ประกาศหรือว่ารื้อฟื้นความเชื่อของเราตอนที่เราสวดบทแสดงความเชื่อทั้งในมิสซาหรือเวลาที่ส่วนตัวแต่ว่าเป็นเรื่องของการประกาศความเชื่อ เป็นปีที่เข้มข้นของการประกาศความเชื่อ และเราก็พูดกันมาตลอดว่าการประกาศความเชื่อนั้นต้องประกาศด้วยชีวิต สิ่งแรกที่เราจะต้องประกาศก็คือ ประกาศว่าชีวิตนี้ เราขาดพระเจ้าไม่ได้ ในขณะที่สังคมดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้ว จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่า พระเจ้าแทบจะไม่มีบทบาทเหลือในสังคมแล้ว มนุษย์สามารถทำได้หลายอย่าง ด้วยความสามารถด้วยเทคโนโลยีต่างๆนั้นมนุษย์ไปได้ไกล และสามารถเจาะลึกเข้าไปในสิ่ง ต่างๆ จนกระทั่งดูเหมือนว่าเวลานี้บทบาทของพระเจ้าจะไม่มีแล้วในสังคมเพราะมนุษย์ สามารถทำอะไรกันเองได้แล้ว ในบทบาทเช่นนี้แหละ ที่ดูเหมือนว่า สังคมมองว่าพระเจ้า ไม่มีตัวตนแล้วล่ะ เพราะว่า พวกเขาไม่ต้องการพระเจ้า ไม่มีการปฏิเสธพระเจ้าในสังคมเนี่ย สมัยก่อนยังมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าทัศนคติแนวความคิดที่ไม่ยอมเชื่อในพระเจ้า ก็จะพยายามปฏิเสธพระเจ้าหาเหตุผลเพื่อจะได้ยืนยันในการปฏิเสธพระเจ้า ในอีกฝ่ายหนึ่งก็คือทางพระศาสนจักรและผู้ที่เชื่อพระเจ้าก็พยายามหาเหตุผลเพื่อจะได้สามารถ ตอบโต้ แล้วก็พิสูจน์กันให้เห็นว่าจริงๆแล้วมีพระเจ้า แต่สมัยนี้ การที่จะมาปฏิเสธว่ามีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้านั้น ดูเหมือนจะไม่มีความสนใจแล้วเพราะว่า มนุษย์ดำเนินชีวิตคนในสังคมนี้ดำเนินชีวิตเหมือนกับว่ามีพระเจ้าก็ได้ ไม่มีพระเจ้าก็ไม่เป็นไร และในสภาพแบบนี้ก็คือการที่ปฏิเสธพระเจ้าโดยพฤตินัย ปฏิเสธที่ ไม่เห็นความสำคัญของพระเจ้าไม่เห็นบทบาทของพระเจ้า การที่ปฏิเสธพระเจ้า ไม่ได้ทำให้พระเจ้าไม่มี การปฏิเสธพระเจ้านั้น ก็เป็นเพียงแต่การปฏิเสธซึ่งผล สะท้อนก็ไปถึงผู้ปฏิเสธนั้นก็คือ เขา ไร้ซึ่งศักดิ์ศรี เพราะว่าถ้าปฏิเสธ ศิลปิน ผลงานก็ไร้ศักดิ์ศรี แต่เวลาที่ยืนหยัด ถึงชื่อของศิลปินตัวตนของศิลปินผลงานที่เขาสร้างมานั้นมีศักดิ์ศรี ฉะนั้นในขณะที่มนุษย์กำลังเริ่มที่จะมองข้ามพระเจ้า แล้วก็กำลังคิดว่าพระเจ้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นั้น มนุษย์ก็เริ่ม กำลังกระทำในสิ่งที่ไม่น่าจะกระทำมนุษย์ลด ศักดิ์ศรีคุณค่าของตัวเองลงเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีการอ้างอิงถึงที่มาของชีวิตซึ่งให้ศักดิ์ศรีซึ่งให้คุณค่าแก่ชีวิตแต่ละชีวิต ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่ว่าในสังคมทุกวันนี้ มนุษย์สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ จะปฏิบัติกับใครอย่างไรก็ได้ไม่ต้องมีคำว่าเกรงใจ จะให้ชีวิตหนึ่งซึ่งปฏิสนธิแล้ว เกิดมาหรือไม่เกิดมาก็ได้ จะ ขจัดชีวิตบางชีวิตไปก็ได้และแม้กระทั่งที่จะขจัดชีวิตของตัวเองไปก็ทำได้ง่ายๆก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามนุษย์เอง รู้สึกว่าตัวเขานั่นแหละ เป็นพระเจ้า ในเมื่อเขาไม่มีพระเจ้า เขาไม่ยอมรับการประทับอยู่ของพระเจ้าและไม่เห็นความสำคัญของการประทับอยู่ของพระเจ้า ตัวเขาเองโดยไม่รู้ตัวก็ทำตัวเป็นพระเจ้าซะเอง และเมื่อเขาทำตัวเป็นพระเจ้าเขาก็มองข้ามกฎเกณฑ์ทุกอย่างได้ อย่างไม่ต้องเกรงใจใคร และนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม สังคมแบบนี้แหละที่พระสันตะปาปา ทรงยืนยันว่า ท้าทายการประกาศความเชื่อของคริสตชน ไม่เพียงแต่คนที่ปฏิเสธ พระเจ้าเท่านั้นหรือว่าเฉยเมยกับการมีพระเจ้าก็ได้ไม่มีพระเจ้าก็ไม่เป็นไรนั้นเท่านั้นเอง แต่ยังมีบุคคลซึ่งเชื่อในพระเจ้า เขาเชื่อในพระเจ้าใช่แต่เขากำลังค่อยๆลดบทบาทของพระเจ้าลงไป ในชีวิตของเขา พระเจ้ามีไว้ สำหรับเวลาที่เจอกับทางตัน เวลาที่ไม่สามารถทำอะไรได้ เวลาไม่รู้จะมีทางออกยังไงพึ่งพระเจ้า ฉะนั้นพระเจ้าก็ถูกลดบทบาทลงในชีวิตของผู้ที่มีความเชื่อ พระเจ้าจึงเป็นเหมือนกับบุคคลหนึ่งซึ่งคอยสแตนบาย รอ แล้วก็ต้องการเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่พระเจ้าไม่มีบทบาทในชีวิตในการดำเนินชีวิตในวิธีการคิดในวิธีการตัดสินในทัศนคติและการกระทำของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย บุคคลที่มีความเชื่อแบบนี้ก็ยังเป็นความเชื่อที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าในความเชื่อนั้นเองเขากำลังลดบทบาทของพระเจ้าลงมา และทำให้พระเจ้า เป็นสิ่งที่เขาต้องการ สมัยก่อน มีการ ในพระคัมภีร์มีการ สั่งห้ามไว้อย่างชัดเจนว่า ห้ามสร้างพระเท็จเทียม เป็นคำสั่งเดียวกัน ที่มีมาโดยตลอดเพียงแต่รูปแบบของพระเท็จเทียมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป พระเท็จเทียมนั้นไม่ใช่อยู่ในรูปปั้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ในรูปปั้นแบบสมัยก่อน แต่พระเท็จเทียมนั้นก็คือบุคคลหนึ่งซึ่ง ทำให้พระเจ้า เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการสร้างพระกับมือ ทำอะไรกับพระเจ้าอย่างที่ตัวเองต้องการและไม่ใช่ ยอมให้พระเจ้าทรงเป็นอย่างที่พระองค์ทรงเป็น และนี่คือการสร้างพระเท็จเทียม ซึ่งมีกันอยู่ทุกวันนี้ เห็นได้ตั้งแต่วิธีการสวดภาวนาวิธีการเข้าหาพระเจ้าและอื่นๆ ถ้าจะมองดูในชีวิต ของความเป็นคริสตชนของเราก็ อาจจะเข้าไปสู่กระแสนี้เหมือนกันก็คือ พระเจ้าพบได้เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์หลังจากนั้นวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องของฉันเป็นใหญ่ฉันจะทำอะไรก็ได้แล้วหลังจากนั้นเสาร์อาทิตย์ค่อยไปคุยกันกับพระเจ้า นี่ก็คือการสร้างพระเท็จเทียม ทำให้พระเจ้า ผู้ประทับอยู่ทั่วไปนั้นกลายเป็นพระเจ้าหนึ่งซึ่งต้องอยู่ในตึกอาคารของโบสถ์ของวัดแล้ว แทบจะไม่มีบทบาทกับชีวิตของมนุษย์ในแต่ละวัน และนี่คือการสร้างพระเท็จเทียมซึ่ง ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีพิษมีภัยเหมือนกับการสร้างรูปขึ้นมาและกราบไหว้แต่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่รุนแรงมากเพราะว่ามันมีผลสะท้อนเข้ามาในชีวิต เมื่อ ทำอะไรกับพระเจ้าก็ได้ที่สุดก็ทำตัวเป็นพระเจ้า คิดเองว่าอะไรผิดอะไรถูก คิดว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะ คิดเองตัดสินเองกระทำเอง ตามที่ตัวเองต้องการ และนี่ก็คือการแม้แต่บอกว่าฉันเชื่อในพระเจ้า แต่เป็นการเบียดพระเจ้าออกไปข้างๆและตัวเองเป็นตัวเองอยู่ตลอดเวลานั้นก็คือ การที่เชื่อก็จริงแต่ลดบทบาทพระเจ้าลงไปอีกแล้ว สำหรับหลายหลายคนน่าเสียดายที่ว่าหลังจากที่เขาไม่คำนึงถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าเขาไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้า เขาก็ มาพบกับพระเจ้าในเงินทองสิ่งของ กราบไหว้เงินทองสิ่งของยอมให้เงินทองเงินทองสิ่งของเนี่ยเป็นใหญ่ที่สุดในชีวิต และ เมื่อเงินทองเป็นใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็ต้อง นบนอบมันยอมตามสุดแล้วแต่ มันจะเรียกร้องมันจะสั่งให้ทำอะไรชีวิตของมนุษย์จึงตกลงมา แล้วที่สุด หลังจากที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อปลดปล่อยเขาให้จากการเป็นทาสของบาปแล้ว มนุษย์เองทำตัวเองลงไปและไม่เพียงแต่เป็นทาสของบาปอย่างเดียวแต่เป็นทาสของสิ่งของเงินทองด้วย มันน่าเสียดายเวลาที่เราต้องอ่านข่าวว่าพี่น้องสองคนซึ่ง คลานตามกันออกมา ก็มีการฆ่ากันได้ เพราะเห็นแก่เงินมรดก และอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่า เมื่อคน กำลังที่จะ มองแล้วก็ให้ความสำคัญแก่พระเจ้าและบทบาทของพระเจ้าน้อยลงไปในชีวิตนั้นที่สุดทุกอย่างก็กลายเป็นพระเจ้าเท็จเทียมขึ้นมาในทุกรูปแบบเริ่มตั้งแต่พระเจ้าเท็จเทียมที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็น แล้วนั้นก็พระเจ้าเท็จเทียมในเงินทองสิ่งของ แล้วพระเจ้าเท็จเทียมในแง่ของการดำเนินชีวิต แล้วก็ ทำให้เห็นเลยว่า ชีวิตของเขานั้นไม่ต้องการอะไรอื่นนอกจากตัวเขาเท่านั้นและตัวเขาเป็นใหญ่ที่สุด ในบริบททุกวันนี้ พระสันตะปาปาท่านจึงบอกว่า ความเชื่อได้รับการท้าทาย คนที่มีความเชื่อได้รับการท้าทายอย่างหนัก คุณต้องสามารถทำให้เห็นเลยว่า ขาดพระเจ้าไม่ได้ และชีวิตที่ดีงาม บอกให้เห็นชัดเลยว่าเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งได้รับการสนับสนุนจากความเชื่อในการประทับอยู่ของพระเจ้าบทบาทของพระเจ้า ความเชื่อในพระเจ้า ฉะนั้น มีวิธีเดียวที่จะสามารถประกาศให้เห็นชัดนั่นก็คือ การที่ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมให้คนเห็นเลยว่าคนที่เชื่อในพระเจ้าเขาสามารถที่จะครองตนได้อย่างไร สามารถที่จะมีความหนักแน่นสามารถที่จะมีความดีสามารถที่จะมีความใจกว้างได้อย่างไรบ้าง เพื่อบอกให้เห็นว่า ท้ายที่สุดแล้วในขณะที่คนหนึ่งกำลังวิ่งไล่ล่าหาพระเจ้าตามใจชอบนั้น คนที่ยึดมั่นอยู่กับพระเจ้านั่นแหละคือคนที่พบของแท้จริง และสิ่งแท้จริงนี่แหละที่ทำให้ชีวิตและบันดาลชีวิตของเขาให้ดีงาม ตลอดปีนี้พระสันตะปาปาจึงทรงเชื้อเชิญเรา ทำให้ความเชื่อของเราไม่เป็นเพียงแต่หลักการแต่ความเชื่อของเรานั้นให้เปลี่ยนเป็น รูปแบบของการคิด การมองการตัดสินและการดำเนินชีวิต พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และเมื่อพระเจ้าทรงอยู่กับเราเราประกาศว่าเราเชื่อในพระเจ้าการประทับอยู่ของพระองค์ไม่เพียงด้วยการพูด ด้วยหลักการแต่บอกให้เห็นว่าในเมื่อฉันเชื่อในพระเจ้าชีวิตของฉันจึงเป็นอย่างนี้แหละชีวิตของฉันเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งหนักแน่นและสามารถที่จะยืนหยัดได้ในความดีอย่างเสมอต้นเสมอปลาย